안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง BABYMONSTER กันกับคลิปติ๊ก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  TikTok นั่นเองนะครับ เมื่อคืนเนี่ยไม่ได้มี Behind the Scene ปล่อยออกมานะครับทุกคนอดดูกันเลย อุตส่าห์เกาะขอบจอรอดูนะครับ แต่ว่า YG นั้นเนี่ยไม่ปล่อยออกมา แต่ว่าเด็กๆ BABYMONSTER ก็ไม่ได้ทำให้แฟนๆนั้นเนี่ยรอเก้อหรือว่าเหงาจนไม่มีอะไรดู เพราะว่าแก๊งต่างชาติไลน์ใน BABYMONSTER เนี่ยเขามาลง TikTok ด้วยนะครับทุกคนมาลง TikTok เป็นคลิปเต้นแบบว่าน่ารักน่ารักกวนๆทะเล้นทะเล้นนะครับ รอบนี้มาเป็นแก๊งสี่ชานะครับทุกคนด้วยกันทั้งหมดก็คืออาสะรุกะอริตา แล้วก็จิกิต้านั่นเอง เปิดคลิปมาเนี่ยก็พร้อมที่จะซนพร้อมที่จะดื้อกันแล้วนะครับ แต่ละคนเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีใครยอมใคร เต้นเต้นกันอยู่แบบรัวๆแล้วจู่ๆก็มาเดินแบบโชว์ซะงั้นนะครับ เอาให้เห็นกันไปเลยว่าพวกหนูก็เป็นวงนางแบบระดับโลกต่อไปได้อีกแน่นอน เพราะว่านี่แค่เป็นการเดินเล่นๆยังสับขนาดนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะได้เห็นเลยว่าเด็กๆทั้ง 4 คนเนี่ยเขาสนุกสนานกันขนาดไหน ร่าเริงกันมากแค่ไหน และดูเหมือนว่าจะอยู่ในห้องซ้อมด้วยนะครับ น่าจะมีการซ้อมกันอยู่แล้วก็อาจจะเป็นช่วงพักหรือเปล่าก็มาถ่าย TikTok เล่นกัน เอาไว้ลงให้แฟนๆได้หายคิดถึง แต่ว่าอาจจะเต้นกันเพลินไปหน่อยนะครับ กลายเป็นรั่วมากๆ สนุกเกินไปสุดๆ แต่ละคนเนี่ยงัดไม้เด็ด อยากเต้นท่าไหนเอาแบบเอามาเอาเป็นเอาตาย รุกะที่ว่าแน่ยังแพ้พาริตาที่ว่าเลิศยังแพ้ชิกิต้าที่ว่าทะเล้นทุกคนยังต้องยอมให้อาสานะครับ ตัวแทนความนุ่มนิ่มแห่ง BABYMONSTER เขาไม่นุ่มนิ่มอีกต่อไปแล้วทุกคน จัดมาเลยชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ เต้นแรงขนาดนี้อีกี้เมืองไทยยังต้องยอมเลยนะครับ อาสะเนี่ยสุดยอด twerk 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 จนชิกิต้าน้องเล็กเนี่ยเห็นแล้วแบบว่าอดแกล้งไม่ได้ ก็ตีไปทีหนึ่งนะครับ ยังไม่พอขอ kick it สักหน่อยหนึ่งแบบเล็กๆนะครับ พอแบบว่าให้หายหมั่นเคี้ยว ก่อนที่จะตัดจบคลิปไปความยาว 22 วินาทีเราได้เห็นอะไรเยอะขึ้นเลยนะครับ กับความกวนๆทะเล้นทะเล้นเวลาที่ BABYMONSTER เขาอยู่ด้วยกัน แสดงว่าทุกคนนั้นในตอนนี้คือสนิทกันแบบว่าไม่รู้ว่าจะสนิทยังไงแล้ว ปล่อยตัวออกมาเต็มที่เลยใครเป็นยังไงก็คือให้ได้เห็นกันหมดเลยนะครับ และเรานั้นก็ได้เห็นมุมดีๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ของ BABYMONSTER โดยเฉพาะแก๊งต่างชาติลายนะครับ ที่น่าจะไปซ้อมด้วยกันในตึก เพราะว่าเด็กเกาหลีเขาต้องไปเรียนหนังสือกันเด็กไทยเด็กญี่ปุ่น ว่างพอดีนะครับ ก็มาซ้อมแล้วก็ถ่าย TikTok ลงให้พวกเราได้ดูความน่ารักกันนั่นเอง ใครที่ได้ดูคลิปของต่างชาติลายใน BABYMONSTER แล้ว รู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ เห็นความทะเล้นเห็นความกวนๆดื้อซนของทั้ง 4 คนแล้วเป็นยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้ โดยเฉพาะอาสะความนุ่มนิ่มแห่งเบมอนที่ไม่นุ่มนิ่มอีกต่อไป มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ คลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.